นี่ตอนที่จังหวัดสตูลกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสตูลครับจัดกิจกรรมฟื้นฟูทางสังคมให้แก่ผู้ติดยาเสพติดที่สมัครใจเข้ารับการบำบัดครับ ที่ศูนย์บำบัดยาผู้ติดยาเสพติดและเรียนรู้ศาสนาเอกชนตำบลบานควรอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับนายชาตรีนาทลังรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเปิดกิจกรรมฟื้นฟูทางสังคมให้แก่ผู้ติดยาเสพติดที่สมัครใจเข้ารับการบำบัดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำศาสนาในพื้นที่เข้ารวมนะครับ
อืม
โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้มอบแนวทางในการจัดกิจกรรมให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมเดินพบปะทักทายเข้ารับการฟื้นฟูสอบถามพูดคุยด้วยความห่วงใยนะครับให้กำลังใจอย่างอบอุ่นโดยก็ให้นำหลักศาสนา ที่ผู้เข้ารับการฟื้นฟูมีความเชื่อนะครับและความศรัทธา
ค่ะ
นำเอาเป็นหลักคำสอนมาใช้ที่จะช่วยให้ผู้อยู่ระหว่างการฟื้นฟูได้ขัดเกลาจิตใจและเกิดทัศนคติเชิงสร้างสรรค์สร้างแรงบันดาลใจในการรังสรรค์สิ่งที่ดีให้แก่ตนเองและครอบครัวสังคมครับ
ทางนี้ค่ะจังหวัดสตูลนะคะโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสตูลก็ได้จัดกิจกรรมบำบัดผู้เสพผู้ติดยาเสพติดขึ้นนะคะเพื่อฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดเทสมัครใจเข้ารับการบำบัดโดยมีครอบครัวหรือว่าญาติค่ะส่งผู้ติดยาเสพติดนะเข้ารับการบำบัดแบบไม่กำหนดระยะเวลานะคะแต่ว่าต้องไม่น้อยกว่าสามเดือนซึ่งขณะนี้ค่ะก็มีจำนวนผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเทสมัครใจเข้ารับการบำบัดจากพื้นที่อำเภอต่างๆในจังหวัดสตูลเนี่ยนะพักอาศัยอยู่ในศูนย์ฟื้นฟูจำนวนทั้งหกสิบคนนะคะ